ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา สำหรับรายงานของผู้ตรวจสอบบัญชีและการเงิน ของสำนักคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติสำนักงานกสม.นะครับ รายงานของผู้สอบบัญชีซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบ นะครับ รายงานการเงินของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงินณวันที่ 30 กันยายน 2565 งบแสดงผลการดำเนินการทางการเงิน และงบแสดงการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินสุทธิส่วนทุนสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันและหมายเหตุประกอบการเงิน รวมถึงสรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญ ซึ่ง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบแล้วนะครับมีความเห็นว่ารายงานการเงินข้างต้นนะครับแสดงฐานะการเงินของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนณวันที่ 30 กันยายน 2565 และผลการดำเนินงานสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกัน โดยมีความถูกต้องนะครับตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีและภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนด มีการแสดงความเห็นอย่างไม่มีเงื่อนไข สำหรับรายงานการประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สิน ของ สำนักงานกกสม.นะครับมีหัวข้อการประเมินดังนี้ 1. การประเมินผลการใช้จ่ายเงิน 2. การประเมินผลการจัดการทรัพย์สิน 3. การประเมินผล การบริหารโครงการตามแผนปฏิบัติ การประจำปี 4. การประเมินผลการปฏิบัติงานตามเป้าหมายผลผลิตและตัวชี้วัดของเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร ซึ่งผลของการประเมิน ในด้านดังกล่าวนะครับมีข้อสังเกตที่สำคัญ บางประการดังนี้นะครับ 1. สำนักงานกสม.มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณสำหรับโครงการยุทธศาสตร์ตามแผนปฏิบัติ การประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ได้ผลการดำเนินการร้อยละ 48.72 ซึ่งไม่เป็นไปตามแผนงบประมาณที่วางไว้มีการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน 19.24 ล้านบาท เนื่องจากต้องดำเนินการและใช้จ่ายงบประมาณของปีก่อนที่กันไว้เหลื่อมปีจำนวน 21.88 ล้านบาท ทำให้การบริหารงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 มีความล่าช้าส่งผลให้เมื่อสิ้นปีงบประมาณต้องมีการกันเงินไว้เบิกจ่ายในปีถัดไปต่อเนื่องทุกปีนะครับ ข้อ 2 แผน งานบุคลากรภาครัฐนะครับ มีเงินบำเหน็จตอบแทนนะครับกสม.จำนวน 1.13 ล้านบาทคงเหลือทั้งจำนวนเนื่องจากในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ไม่มีกสม.พ้นจากตำแหน่ง และใน งวดปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ก็ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับเงินบำเหน็จดังกล่าวนี้ไว้นะครับ ข้อสังเกตประการที่ 3 การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในไตรมาสที่ 4 สูงเป็นอันดับ 2 รองจากไตรมาสที่ 1 ถึงแม้ผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ผลการดำเนินการให้สำเร็จผลมีความเสี่ยงที่อาจจะไม่สามารถ ดำเนินการจัดหาทรัพย์สินหรือบริหารสัญญาให้สำเร็จผลได้ทันภายในปีงบประมาณ ข้อสังเกตประการที่ 4 มีการยกเลิกโครงการจำนวน 2 โครงการประกอบด้วย 1. โครงการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่ 2. โครงการปรับปรุงห้องประชุมของสำนักงานกสม.โดยโครงการดังกล่าววางแผนดำเนินการในไตรมาสที่ 3 ถึง 4 ซึ่งขณะนั้นสำนักงานกสม.มีโครงการ งานที่มีความจำเป็นต้องใช้งบประมาณ จึงได้ปรับแผน ในการปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 และได้ยกเลิกทั้งสองโครงการแล้วนำงบประมาณมาจัดสรรให้กับโครงการที่มีความจำเป็นและมีแผนการดำเนินงานก่อน ข้อสังเกตประการที่ 5 โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อการพัฒนาองค์กร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 เลื่อนไปดำเนินการในปีถัดไป แต่ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 กสม.ไม่มีการบรรจุโครงการดังกล่าวไว้ในแผนเนื่องจาก งบประมาณไม่เพียงพอจึงพิจารณาอนุมัติแผนโครงการ นะครับ โดยคำนึงถึงความสำคัญที่จำเป็นเร่งด่วนก่อนนะครับ ข้อสังเกตประการที่ 6 โครงการวิจัยจำนวน 3 โครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม รวมเป็นเงิน 1 ล้านบาท มีเงินคงเหลือทั้งจำนวนนะครับเนื่องจากจำนวนบุคลากรและภาระงาน ของผู้รับผิดชอบในงานวิจัยของสำนักงานกสม.ไม่มีความสอดคล้อง โดยมีบุคลากรปฏิบัติงานเพียง2คนซึ่งต้องดำเนินโครงการวิจัยของปีงบประมาณ 2564 ด้วย จึงดำเนินโครงการวิจัยของปีงบประมาณ 2565 ได้เพียงในขั้นตอนการเตรียมการเท่านั้นนะครับ ข้อสังเกตประการที่ 7 การดำเนินโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศและฐานข้อมูลด้านสิทธิมนุษยชนมีความล่าช้ากว่าที่เป้าหมายกำหนด ข้อสังเกตประการที่ 8 สำนักงานกสม.มีเป้าหมายผลผลิตที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามตัวชี้วัดของเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 12 เป้าหมาย โดยรายงานผลว่าการดำเนินการได้ทั้ง 12 เป้าหมาย แต่จากการตรวจสอบพบว่าสามารถดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายได้เพียง 11 เป้าหมาย จึงเป็นการรายงานที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ครับ สำหรับ ข้อเสนอแนะในรายละเอียดตามข้อสังเกตที่ได้กราบเรียนไปแล้วก็ปรากฏอยู่ในรายงานทางการเงินนะครับขอที่ประชุมโปรดพิจารณาขอบคุณครับ
ครับ